ครับสวัสดีครับ อ่าวันนี้เรามา ต่อกับนี่ครับ อ่า อ่ารถกระติกสองล้อนะฮะครับตอนนี้ชุดคลัตช์ชุดสเตอร์มาแล้ว อ่านี่ นี่เป็นไงสเตอร์ยังแต่งอะครับ ก็คือ อ่าผมให้ร้านเขาทดมาให้นะคือแบบว่าแบกน้ำหนักคนเยอะๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้รอบปลายด้วยครับรอบต้นด้วย นี่ ก็คือเป็นใช้ของโซ่ขนาด ยี่สิบห้า เอช นะครับก็คือโซ่เล็กนิดเดียว นี่แล้วก็สเตอร์หน้า นี่ครับเจ็ดฟันนะครับ นี่ จัดมาแล้ว ก็เป็นชุดคลัตช์หนึ่งต่อหนึ่งกับสเตอร์หนึ่งต่อหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวมาทำแท่นเครื่องดูครับแล้วก็ลองวิ่งกันดูไป อ่านี่ครับแท่นเครื่องของผมก็เสร็จแล้วนะนี่ ที่ตัดมาเมื่อกี้นะครับนี่ก็จะร้อยอย่างนี้นะอันนี้น็อตเราร้อยที่หลังได้ครับนี่ อันนี้ก็มาประกบก่อนนี่ประกบกับคลัตช์อย่างนี้เลยเห็นไหม แล้วก็ไปยึดที่เครื่องครับยึดที่เครื่องร้อยร้อยน็อตอย่างนี้นะ นี่ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวไปยึดที่เครื่องดีกว่า อ่านี่ครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาครับเชื่อมตรงนี้นะ นี่ อ่ะนี่ครับตรงนี้ ตรงนี้เลยเชื่อมตายเลยครับเพราะว่าเรา ตั้งโซ่ที่ที่เพลาล้อได้ครับนี่ไม่ต้องเครื่องเนี่ยเชื่อมตายได้เลย อ่ะก็จะประมาณนี้ครับ อ่านี่ครับตอนนี้เราใส่โซ่เสร็จแล้วครับ แล้วทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาทำตัวดันโซ่ต่อครับซึ่งนี่ครับเดี๋ยวผมจะใช้เป็นน็อตเบอร์สิบ อ่าไว้ดันไว้ดันน็อตตัวผู้นะ ไอ้ไว้ดันน็อตตัวเมีย ก็อยู่ตรงนี้เลยครับ นี่ อ่ะนี่ครับเดี๋ยวน็อตเบอร์สิบเนี่ยจะอยู่อย่างนี้ นี่ แล้วมันก็จะดันน็อตครับ ฮะดันน็อตดันเพลาครับนี่เลยเดี๋ยวเชื่อมติดน็อตตัวเมียหนึ่งตัวครับตัวนอกสุดนะครับ อ่านี่ตอนนี้ก็สตาร์ทวิ่งได้แล้วนะครับ นี่เก็บรายละเอียดเรียบร้อยมาแล้ว นี่ cable tie ฮะรัดให้รู้ไปเลยว่า ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องแกะอีกอ่า นี่ไม่ตัดด้วยฮะ เดี๋ยวลองติดเครื่องดูก่อน อ่า แรงหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องลงพื้นอีกทีนึงนี่ โอเคเดี๋ยวประกอบถังแล้วก็ลงพื้นกันครับ อ่า นี่ เมื่อกี้ลืมให้ดูนี่ไปอย่างหนึ่งที่ตั้งโซ่นี่ก็คือนี่เสร็จแล้ว ในการตั้งโซ่นะครับเห็นไหมเราก็จะนี่ขันเบอร์สิบตรงนี้ ดันเข้าไปนี่ เนี่ยผมก็จะมีบูทหน่อยนึงครับมันจะได้ไม่โดนหัวน็อตนะ อ่าตั้งโซ่แบบนี้อยู่กว่าครับดีกว่าหางปลาอีกกันกระชาก ขาตั้งยังไม่มีนะเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะเอาขาตั้งอะไรใส่ แต่จอดก็คงอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะ มันนะเนี่ยมันมันใช้ได้เลยเนี่ยแล้วก็จอดทิ้งงี้ไปก่อนนะเพราะว่าขาตั้งเรายังไม่มี ทีแรกนะผมก็คิดว่าอ่าคลัตช์หนึ่งต่อหนึ่งเอ้ยเออใช่คลัตช์หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยมันจะอืดอะไรเงี้ยแต่ไปเอาจริงครับพุ่งดีเหมือนกันนะ แต่ว่าเครื่องเนี่ยสงสัยจะต้องโมฮะเพราะว่าปลายมันไม่เดิน ปลายไม่เดินครับรู้สึกว่าเครื่องสี่จังหวะมันจะปลายเหมือนจะเดินดีด้วยนะดีกว่าด้วย ทั้งทั้งที่เป็นคลัตช์สามต่อหนึ่งนะครับแต่เนี้ยหนึ่งต่อหนึ่งแล้วปลายไม่ไหล อืมแต่ก็สนุกครับใช้ได้เลยเบา เนี่ย เดี๋ยวเป็นรถใช้งานอีกคันเลยคันนี้ รถใช้งานนะแต่เผื่อใครสนใจตั้งทำได้นะครับไม่แพงนะอยู่ในหมื่นกว่าบาทนี่แหละครับ นี่ แล้วก็ครับ พับคอได้เหมือนเดิมนะ อ่ะ นี่นี่พับคอได้ครับ เราจะพับท่าไหนก็ได้ผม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 ก็จะพับท่านี้ แล้วก็น้ำหนักครับ เบา เบาว่าสามล้อเยอะครับอันนี้คนเดียวแบกได้เลย
ทำไมคอเอ็นขึ้นเลยฮะ
ฮะเฮ้ย
เบาคอเอ็นขึ้นแล้ว
เดี๋ยวเขารู้ว่าหนัก ไม่หนักครับรถเบา ล็อกคอ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยว เดี๋ยวทำสีทำอะไรเสร็จเดี๋ยวผมจะมารีวิวแล้วก็ บอกรายละเอียด กันให้ให้ฟังอีกทีหนึ่งจากนี้ก็มาวิ่งให้ดูของคร่าวๆครับ ก็ถ้าชอบยังไงสนใจยังไงครับรอก่อนถ้ายังไม่รอทำสีก็สนใจติดต่อมาได้ครับ เบอร์ศูนย์ เก้า เก้า แปด หก ศูนย์ สอง ศูนย์ หก เจ็ดเดี๋ยวดูด้านล่างนะทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์ไว้ให้ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาไปก่อนชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเดี๋ยวคลิปลาไปลาไปก่อนครับไปครับ